สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรามาเยี่ยมเยือนทีมงานสทนกครับหัวหน้าหน่อย <laughs> โอ้ขุดอะไรแบบเนี้ย ตาย โคกน้องนาหรือว่าโคกน้องอะไรวะเนี่ย นี่ครับน้ำ ที่สูบออกมาก็สูบจากสระนี่แหละ วิ่งกันกี่คันไม่รู้ครับวันนี้ เป็นทีมงานที่ ขุดดินของตัวเองครับ ก็คือกินตับของตัวเอง <laughs> ใครไม่มีดินครับ ถ้าซื้อรถไม่มีดินขุดเนี่ย ก็ต้องขุดของตัวเองอยู่นี่แหละ ถ้าขุดได้สวยก็สวยไปขุดได้ขี้เรก็ ไม่ว่ากันครับเพราะว่าเป็นที่ของตัวเองอยู่แล้ว แคท 312D ครับ ออกมา เก่านอก อันนี้ก็ยังมีงวดอยู่นะ แต่งวดไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ไม่มี เงินส่งงวดก็นี่เลยครับ ที่เจ้าของมีเท่าไหร่ก็จัดไป อย่าให้เสียครับ ขอให้มีงานทำครับ ถ้าวันดีคืนดีก็ขนมากลบคืนก็ได้ เพราะว่าตัวเองมีรถอยู่แล้ว เย็นช่ำ ในห้องแอร์นะ คนขับครับ เดี๋ยวพามาดูครับว่าเขาขุดลึกไหมไป ใส่ประมาณนี้ครับ โซนอำเภอบ้านกรวดมีทีมงานเดียวครับที่กินตับของตัวเอง ตอนนี้ <laughs> ใช้แคทครับ ในการสโลว์ เดี๋ยวมาดูเขาขุดครับ ถ้าแกเขาบอกว่าขุดยังไงก็ขุดไปเลย ขอให้ได้ดินครับ เป็นโคกน้องนาหรือโคกน้องอะไรไม่รู้ครับ ลึกมาก ลึกอุ้ย ความลึกอยู่ที่ประมาณ5 เมตร ลึกจริงๆ เจ้าแคทเนี่ย ในสูบน้ำขึ้นไปเรื่อยครับโอ้ ฝั่งนู้นมีรถไถอยู่ด้วยนี่ มีจมไหม <laughs> ช่วงนี้ชาวนาก็ยังทำนาอยู่ครับเพราะว่าโซนอำเภอบ้านกรวดก็ยัง มีฝนตกตลอดเวลาไม่ตกนะ ตกตลอดเวลาครับ อันนี้น่าจะวิ่งอยู่ประมาณ 4-5 คัน แหมดูคนขับนะ ฝีมือครับ ขุดไปเลยไม่ต้องเป็นรูปร่างก็ได้ ฝั่งโน้นก็ปล่อยไว้ทางเข้าครับ เข้าไปเอาดินด้านใน แต่ตรงเนี้ย อ้าว มิมล้อเหล็ก Channel สวัสดีครับท่าน <laughs> โอ้ดูตินติดปุ้งกีครับ เอ้ยหาไม้มานั่นหน่อย อ๋อเซมิมก็มาร่วมงานด้วยครับ เพราะว่าหกล้อดั้ม Green ไม่มีงานละหยุดแล้วครับ ไม่มีดินขุด ไม่ได้ซื้อดินเก็บไว้ครับ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ น้ำมันก็แพง ค่าแรงก็ถูก เนี่ยเที่ยวหนึ่งก็รถก็เหลือไม่เยอะนะ ก็เหลือประมาณ120 บาทไปกลับก็ประมาณ5 กิโล เฮ้ยอันนี้ขุดเพื่อ อ๋อเลี้ยงจระเข้ <laughs> เลี้ยงจระเข้เขาบอกว่าเลี้ยงจระเข้ครับอ้าวใครขับอยู่เอ้ยเลยมันขับเองวะเฮ้ยมันขับเองได้ด้วยโอ้โหขับเองค่อนข้างจะ <laughs> งึกงักงึกงักนะ รถคันนี้ขับเองด้วย เออนั่นแหละมันขับเองครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับถ้าขับเองครับเอ้ยอ๋อมันโยกมันโยกโอ้น่าจะเทรนคนขับคนใหม่ครับเพราะว่าตัวเองมีรถเป็นของตัวเองแล้วแหละ ก็ไม่อยากจะขับแมคโครอีกต่อไปครับคืออยากจะไปรักษารถเจ้าของ ไม่ใช่รักษาหรอกคือไปขับรถเจ้าของให้อยู่กับเจ้าของนานๆไม่ต้องจ้างลูกน้องแล้วแหละจ้างลูกน้องบางครั้งก็ไม่เหมือนตัวเองขับ ใช่ไหมใครที่มีรถครับ ก็คืออยากขับตัวเองโอ้แซกผมซื้อครับเซมิมก็ปล่อยลูกชายแล้วครับเอ้ยงะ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 เดี๋ยวไปโดนรถเขาได้ล่ะเดี๋ยวก็เป็นครับถ้าใจรัก <laughs> ใหม่ๆก็อย่างเงี้ยแหละครับคนหัดขับโชคดีนะที่มีคนให้ขับมีคนสอนมีไม่มากครับเขาไม่ให้จับรถง่ายๆหรอกก็คือหนึ่งก็คือจะเกิดความเสียหาย ก็เป็นห่วงรถนั่นแหละ บางครั้งเขาไม่อยากให้จับหรอกอันนี้ก็คือ เขาสอนแล้วกัน <laughs> สอนให้เรียนรู้ ให้มีประสบการณ์ ในอนาคตก็อาจจะ ได้งานดีๆทำนะขับแมคโครครับ สุดยอดมากทีมงานนี้ ขับได้ทุกคนครับเถ้าแก่เขาไม่หวง ถ้าไปโดนรถเขาก็รับผิดชอบเอาเองแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้ครับ แซกได้กี่เที่ยวแล้ว ยังไม่ได้สักเที่ยวอุ้ยตาย ยังไม่ได้สักเที่ยว อัดกล่องเลย เขาบอกว่าขับแมคโครไม่ยากนะ ขอให้มีคนสอน ขับไม่ยากแต่ว่าทำงาน ต้องอ่านเกมเป็นด้วยมันยากตรงนี้แหละต้อง ขุดยังไงไปยังไงก็ขุดสระ อู้มาอีกแล้วครับหลายๆคัน เหลืองอารามอันนี้คันของคนขับแมคโครเลยครับคันสีเหลือง เฮ้ยพอแล้วรถกระบะมันใหญ่ อะไรพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อีกเที่ยวหนึ่งเอาอีกตักหนึ่ง ต้องใส่เยอะๆหน่อยครับ โซนเพื่อบ้านกรวดรถค่อนข้างจะเยอะนะเยอะมาก รถตักหรือว่ารถแมคโคร หรือว่าทีมงาน เขาเรียกว่าทีมงาน เคลื่อนย้ายดิน ตักไม่ทันแล้วลูกพี่ขับเองดีกว่าเว้ย เฮ้ยลงมาเองอ่ะ โอ้ไม่ต้องลงมาอยู่ข้างหลังเลยเฮ้ยลูกชายเขาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เฮ้ยมีลูกแล้วหรือเปล่าไม่รู้ ไอตัวเล็ก อ่ะถอยมา เดี๋ยวมาดูเซียนครับ จะฟืดฟาดขนาดไหน อันนี้ก็งวดประมาณเดือนละ 30,000 กว่าบาทนะ จัดยอดจัดอยู่ที่ล้าน อยู่ที่1 ล้านครับยอดจัด ดาวมาประมาณสัก 600,000 ถึง 700,000 บาทครับ สีไม่ต้องทำใหม่ครับ เอาแบบเดิมๆ เอาแบบมาจากเก่านอกเลย ขุดไปเลยครับ ตรงนี้จะเป็นที่ของเถ้าแก่ เถ้าแก่ให้จัดไปเลย ขอให้ได้ดินขายหน้าฝนครับ หน้าฝนไม่มีใครขนนะ นอกจากทีมงานนี้ทีมงานเดียวครับ ฝนตกยังไงก็ขนได้ เพราะว่าเขามีที่สูบน้ำพร้อม นู่นอีแต๊กแต๊ก ฝั่งโน้นครับ จมน้ำมาแล้วหนึ่งครั้ง ไม่จำเป็นต้องรถใหม่ครับ ขนาดนี้พอดี เก่านอกไม่ค่อยซ่อมอยู่แล้ว ถ้าเลือกได้ดีนะ ขุดดินขายไม่จำเป็นต้อง200ครับ120ก็โอเคละ ไม่เล็กไม่ใหญ่ทำชั่วโมงได้ ค่าชั่วโมงก็รถขนาดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,600 นะ อยู่ในโซนอำเภอบ้านกรวดแต่ทุกวันนี้น้ำมันแพงครับ น่าจะอยู่ที่ 1,800 ขนาดรถไถยังขึ้นเลย ไร่ละ300แต่ว่า ขนดิน ยังเหมือนเดิมครับ ราคาเหมือนเดิมครับ อยู่ที่280 บาท270 บาท ประมาณนี้ครับไม่รวมรถดันนะ ถ้ารวมรถดันก็ประมาณ300ครับ300 บาทต่อเที่ยว อันนี้ก็ไปดวลกันมาแล้วครับ ดวลกับคันเหลืองนี่เลย <laughs> หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ7 นิ้ว ทีมงานนี้มีแต่รถแรงๆนะ คันนี้ก็ซื้อต่อเถ้าแก่เลยครับ70 กว่า หรือว่า700,000 กว่าครับ ดูสลับกันไปครับ เราจะถ่ายทำทั้ง6 ล้อ ทั้งแมคโครทั้งรถไถ เพื่อ มีอะไรหลากหลาย หลายสไตล์ <laughs> ให้ FC ได้ดูกันครับ ดูการทำงานนะ ดูว่ารถเขาจะใส่เยอะไหม น่าจะใส่เท่าๆกันแหละ ประมาณ6 ตัก 7 ตักนี่แหละ อันนี้ตักที่2แล้วครับ ตักที่3 นี่ก็สี่ตักครับ แต่ตักไม่เต็มนะ ไม่เต็มบุ้งกี๋ บุ้งกี๋ค่อนข้างจะใหญ่ครับ แคทเรื่องแคทขุดดินเนี่ย สู้ดินแข็งนี่เจาะได้ครับ ดินดานดินอะไรนี่สุดยอดนะ บึกบึนมาก เดี๋ยวเรามาดูฝั่งข้างนี้ มาดูควันกัน ว่ามันออกเยอะไหม เสียงมันจะลั่นไหมคันนี้ อ่ะพอละ มา โอ้ออกตัวแบบนี้สบายๆครับ ไม่ช้ำไม่ช้ำขับรถโอเคนะเถ้าแก่เขาขับแมคโครครับ <laughs> ก็เลยไม่กล้าเหยียบแรง <laughs> ค่อยๆไปครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฟูโซ่คงสงสัยจะไม่ได้ดูแล้วแหละ ฝนผู้รับเหมาจะมาแล้วครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ